สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง เจ็ดแปดแปด ครับผมเนาะ วันนี้ จะพามาชม เหรียญที่เด็ดที่เด็ดเนาะที่ ประสบการณ์มากที่สุดแล้วก็ เป็นเหรียญสร้างชื่อเสียงเนาะที่คนรู้จัก ในใช้ฉายาเสือหัวขาดเนาะของหลวงพ่อไฉนเนาะครับผมเนาะก็เป็นคลิปแรกเนาะที่น้องได้เอามา <laughs> ทำคลิปเนาะครับผมเนาะ แล้วก็เอามาคู่กันด้วยเนาะครับผมเนาะเอามาคู่กันด้วยเนาะแต่จริงน้องอยากแยกเนาะแต่พอดี มันมีมีเจ้าของนะครับผมขออนุญาตเจ้าของเข้ามาครับผมเนาะก็เอามาลงเพราะว่าจะได้ส่งเขาในวันถัดไปนะครับผมเนาะก็วันนี้ก็ วันนี้วันที่สิบหก พฤศจิกายนเนาะหกห้าครับผมเนาะก็ กราบขอบพระคุณเนาะเจ้าของพระด้วยนะครับผมเนาะพี่เดชานะครับผมเนาะพี่ นี่ครับเนาะ พี่เดชาเนาะ จากหาดใหญ่นะครับผมเนาะต้องกราบขอบพระคุณนะครับผมเนาะก็ที่ สั่งจองกับน้องเข้ามาเนาะให้น้องหาน้องก็กราบขอบพระคุณครับผมเนาะแล้วก็ ให้ไว้ใจน้องนะครับผมเนาะก็จ่ายเงินมาครบตั้งแต่วันแรกเลยเนาะนะครับตั้งแต่ของยังไม่ได้มาเลยครับผม <laughs> น้องก็กราบขอบพระคุณเนาะอันดับแรกน้องก็กราบขอบพระคุณเนาะ พี่ๆเจ็ดร้อยกว่าท่านเนาะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะกด ซับสไครบ์ให้น้องนะครับน้องก็กราบขอบพระคุณเนาะที่เป็นก็เปรียบเทียบเป็นสปอนเซอร์ให้น้องทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมเนาะกราบขอบพระคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านเนาะที่ไว้ใจน้องที่อุดหนุนน้องกันเข้ามาทุกคนทุกท่านนะครับผมเนาะก็ไม่ว่าจะซื้อน้อยซื้อเยอะครับก็เปรียบเสมือนคนสำคัญของผมทุกคนครับผมเนาะน้องก็กราบขอบพระคุณทุกคนครับผมเนาะ ก็ กราบขอบพระคุณลูกค้าทั้งในและต่างประเทศทุกท่านครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณพี่บี้พี่เกิดเนาะที่ฝั่ง อเมริกานะครับที่สนับสนุนน้องเข้ามาครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณเสียนุเนาะพี่นุพี่เก๋ครับที่สนับสนุนน้องทางฝั่ง ฝั่งไทยนะครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณ ก็กราบขอบคุณพี่เดชานะครับที่เจ้าของพระครับผมเนาะและกราบขอบพระคุณพี่มานะนะครับที่ โอนตังมาให้นะครับผมเพราะว่าน้องส่งของเกินไปเนาะครับผมเนาะก็พี่มานะก็ รับของน้องไว้เนาะครับก็เป็นความผิดพลาดของน้องน้องก็กราบขออภัยครับผมเนาะที่ส่งของไปเกินแต่ก็กราบขอบคุณพี่มานะนะครับผมที่แจ้งผมมานะครับผมเนาะแล้วก็โอนตังให้ผมนะครับน้องก็กราบขอบพระคุณ ก็ สำหรับสมาชิกใหม่นะครับสมไอ สมาโอ้สมา สมาชิกใหม่เนาะก็ถ้าใครอยากเช่าบูชากับผมก็ นี่ครับ add ไลน์มานะครับผมเนาะ add ไลน์มาครับก็จะโผล่เป็นประมาณนี้ครับเด็กวัดนะครับแปดแปดแปดนะครับผมเนาะก็ทักทายกันเข้ามาก็ขออภัยในเล็บนะครับผมเนาะอันนี้สีสีม่วงเนาะพอดีทำ แผลให้ลูกหมูนะครับมันก็ออกเป็นม่วงๆเนาะบางส่วนมันก็ดำเนาะไม่ใช่ดำเพราะ สกปรกเนาะมันดำมันดำเพราะสีไอ้ม่วงๆนะครับพอดีขัดไม่ออกนะครับ ก็กราบขออภัยนะครับผมในสีสันเนาะมันจะดูเลอะเทอะไปหน่อยครับผมเนาะก็ทำงานครับพอดีน้องมีงาน ประจำนะครับผมเนาะก็งานเสริมก็ ทำคลิปให้พี่ๆเนาะครับแบ่งปันพระหาพระให้พี่ๆครับผมเนาะอันนี้ก็ถ้าไอ้สแกนไลน์ไม่เจอก็ ค้นหาเบอร์โทรครับเบอร์นี้ก็ได้นะครับค้นหามันจะเด้งออกมาตึ้งนี่เลยนะครับผมเนาะ ก็ อันนี้เลขบัญชีผมนะครับเลขบัญชีผมเนาะขอถ้าใครโทรมาก็จดบัญชีนี้ไว้ก็ได้นะครับใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่แต่ว่าที่น้องบอกไว้ก็คือบางทีมันเป็นน้องส่งในไลน์ในหรือในข้อความอื่นๆเนาะน้องส่งไปบัญชีอื่นเนาะ ก็ขอให้เป็นชื่อกับนามสกุลเนาะก่อนกดตกลงก็ขอให้ ขอให้ อ่านชื่อนามสกุลก่อนนะครับผมเนาะถ้าไม่ใช่ชื่อนี้นามสกุลนี้ แต่ถ้าเป็นบัญชีอื่นเนาะบางไอธนาคารอื่นอะไรเงี้ยนะครับผมเนาะก็ถ้าชื่อนามสกุลตรงก็ขอให้กดตกลงได้เนาะแต่ว่าถ้าไม่ตรงก็ลองโทรมาหาผมใหม่นะครับผมลองโทรมาเช็คนะครับผมเนาะว่าอันนี้อันนั้นมันผิดพลาดตรงไหนตัวไหนเนาะครับก่อนที่พี่จะเสียตังค์ไปนะครับผมเนาะก็ กราบขอบพระคุณเนาะที่ไว้ใจน้องกันเข้ามาครับผมเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้น้องด้วยนะครับผมเนาะก็ เดี๋ยวขอปรับกล้องแป๊บหนึ่งพอดีมันดิ้นยุกยิกยุกยิก <laughs> เนาะอาจจะเวียนเวียนหัวหน่อยนึงเนาะครับผมพอดีวันนี้รู้สึกว่าเจอของแรงไปสองเด้งก็ ล็อกไม่อยู่ครับล็อกโทรศัพท์ไม่อยู่เนาะล็อกกล้องไม่อยู่นะครับดิ้นยุกยิกยุกขออภัยนะครับผมเนาะ พอดี นี่ครับเนาะมาเรามาชมอันดับแรก เนาะมาชมก่อนอันดับแรกเอา พระกิ่งพระกิ่งเนาะครับผมนะพระกิ่งโอ้ยเอาเสือดีกว่าเสือ เสือเพราะเป็นเสือตัวแรกนะครับผมเนาะก่อนพระกิ่ง อันนี้จะเป็นเสือ ล่ามโซ่ครับผมเสือป่าแตกนะครับที่สร้างชื่อเสียงให้กับหลวงพ่อครับผมเนาะก็เป็นเสือก็จะมีเม็ดแตงนะครับที่อยู่ในหลังเม็ดแตงอันนั้นก็ประสบการณ์สูงครับสร้างปีหกน่าจะปีหกศูนย์อันนี้อันนี้ก็สร้างน้อยอันนี้สร้างปีหกหนึ่งมั้งเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับอันนี้ข้างหลังเห็นไหมครับเห็นเห็นยันคุ้นๆไหม เหรียญมีเออนี่ครับนี่นี่ครับนี่ จะอยู่ในหลังเหรียญครับนี่ครับในหลังเหรียญเสือนินจาครับผมเนาะ ในหลังเหรียญเสือนินจาครับผมเนาะเป็นยันตัวเดียวกันกับเสือป่าแตกครับผม นี่ครับเนาะ เสือป่าแตก เรามาดูตัวเสือกันดีกว่าครับผมเนาะ ตัวเสียตัวเสียพะนะ <laughs> ตัวเสือตัวเสือครับผมเนาะอันที่น้องว่าน้องสามารถดูได้ดู เป็นนี่ก็คือนั่นก็คือจุดสำคัญก็คือตรงนี้ครับเนาะ นี่ครับพี่เห็นเส้นไหมเห็นเส้นเสี้ยนเส้นสายฝนไหมครับเส้นเขาเรียกว่าเส้นเขาเรียกว่าเส้นไอ เส้นเสี้ยนเนาะครับนี่เห็นไหม เป็นขีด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 เลยครับเนาะ นี่ครับที่สำคัญที่น้องว่าน้องกล้าตัดสินใจว่าเป็นของแท้ได้เนาะครับผมเนาะอืมมาโฟกัสนี่ครับเนาะ นี่เห็นไหม นี่ครับ ซูมแค่นี้ก็เห็นครับผมเนาะเห็นเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นหนาตึบเลยครับเนาะ นี่ครับเส้นคือ การสร้างเหรียญของหลวงพ่อเนี่ยเนี่ยครับขอบตัดขอบตรงขอบตัดนี่ถ้าเจอแบบนี้ก็ ตีไปเลยครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แท้แน่นอนครับแล้วก็ค่อยมาดูโค้ดนี่ครับแล้วมาดูโค้ดอีกทีนึงนี่ครับโค้ดตอกครับผม การตอกโค้ดอันอันนี้โค้ดเนี่ยมันสะท้อนกับไอ้ถุงเนาะ น้องก็ไม่อยากแกะอันนี้ อันนี้ซีนเดิมมาจากวัดนะครับเนาะซีนเดิมมาจากวัดเพราะว่าที่ว่าซีนเดิมมาจากวัดเพราะอะไรพี่ดูนี่ครับเนี่ยเห็นไหม เห็นโค้ดไหมครับนะนี่ครับเห็นไหมโค้ดตรงนี้กับโค้ดตรงไอ้ถุงพลาสติกเนาะครับ เวลาเขาใส่เหรียญเขาเอาเหรียญใส่ปุ๊บเนาะ เขาต่อโค้ดเขาต่อโค้ดในในซองเลยครับนี่ มันก็เลยรู้ว่าเป็นซองเดิมซีนเดิมมาจากมาจากวัด ครับผมมาจากวัดตั้งแต่ปีหก ปี หกศูนย์หกหนึ่งนะครับ <laughs> ซองนี้ครับเนาะซองนี้ปีหกศูนย์หกหนึ่ง ครับผมนี่ครับลายเส้นเสี้ยนครับผมเนาะนี่ครับไม่ต้องกลัวครับถ้ามีขนาดนี้แล้วก็แท้แน่นอนครับผมไม่ต้องดูโค้ดก็ได้เนาะอันนี้โค้ดลักษณะเดี๋ยวขอขยับเหรียญแป๊บนึง ขยับแดงก็ไม่ได้ซอง ที่แตก <laughs> ซองจะแตกนี่ครับเนาะลักษณะการ ตอกโค้ดนะครับผมเนาะ ไม่ค่อยเห็นพอดีไฟไฟขาวผมไอ้อันนี้ นี่ครับเนาะ ลักษณะการตอกโค้ดจะเป็นลักษณะการตอกเนาะถ้าเป็นเขาเรียกว่า ปั๊มมากับเหรียญนี่มันมันมันจะดูแบบไม่ไม่ไม่เป็นธรรมชาติเนาะครับผมเนาะผมก็อธิบายไม่เป็นเนาะ <laughs> แต่ดูเส้นเสี้ยนครับเส้นเสี้ยนเนาะผมเน้นเส้นเสี้ยนอย่างเดียวเลยเนาะ นี่ครับเนาะเส้นทรงเส้นเสี้ยนครับผมเนาะ สวยงามครับผมเนาะดูตัวเสืออักขระอักขระจะอยู่ประมาณนี้ครับผมเนาะ นี่ครับ นี่ครับแม้แต่ข้างในข้างในห่วงก็ยังมีเส้นเสี้ยนนะครับเนาะเป็นเส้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 นเลยเนาะนี่ครับความคมชัดชัดขนาดไหนนะครับเพราะเขาใช้เครื่องใช้ตัวปั๊มที่เป็นเครื่องอันนี้เนาะเครื่องอันนี้มันก็เลยมันก็เลยมัดแบบความคมชัดของรายละเอียดมันก็เลยเยอะนะครับ อันนี้ที่เขาว่ากันเนาะที่จุดใต้นี่ครับนี่ครับเส้น วงเดือนเส้นไอ ถ้าว่าตาม ตามเครื่องมือเขาก็จะเป็นเส้นไอเส้นอะไรนะเครื่องแกะ C ซี เอ็น ซี เหรอครับเนาะแกะแบบแกะนี่ ซี เอ็น ซี อืมจริงที่เห็น พอดีกล้องขอสับกล้องก่อน <laughs> พอดีกล้องมันไม่ล็อกกล้อง นี่ครับนี่เนาะดู นี่ครับเนาะนี่ครับเส้นเสี้ยนไอเส้นวงเดือนวงเดือนครับผมเนาะนี่ครับความคมชัดมันเห็นจนรอยเขาเรียกว่ารอยหัวหัว ซี เอ็น ซี เนาะหัวแกะเนาะครับผมนี่ครับเป็นวงเป็นวงเลยครับเนาะอันนี้ตัดสินก็ได้ครับผมแล้วก็ดูครับเส้นเสี้ยนไอเส้นเสี้ยนข้างหลังเนาะเป็นสายฝนนะครับเนาะ เป็นสายฝนเลยเนาะครับผมเส้นแล้วก็เป็นตรงแนวเดียวกันเลยครับแนวเดียวกันเป็นอันนี้เลยเนาะไม่มีไออันนี้อื่นเลยครับผมเนาะ ไอถ้าเป็นแนวอื่นเนี่ยมันจะอยู่ตรงหลังเสือตรงจุดเดียวเนาะรู้สึกว่าจะอยู่จุด จุดนี้จุด อ๋อจุดนี้ก็ไม่มีนี่ ของปลอมของปลอมนี่มันจะมีเส้นเสี้ยนตรงขาหลังนี่นี่นี่ครับเนาะเนาะตรงตรงขาหลังสุดนี่เลยนี่เห็นไหม เห็นไหมครับ มันจะเป็น อันนี้ไม่ค่อยเห็นอันนี้เหรียญแท้นะครับอันนี้เหรียญแท้บอกไว้ก่อนเนาะ ถ้าถ้าจะเป็นไอ ของปลอมมันมันจะเห็นชัดเลยตรงเนี้ยเส้นเส้นข้างหลังเนี่ยมันจะไปไปทางไปทางเขาเรียกว่าไปเฉียงเฉียงครับไปเฉียงเฉียงนี้เลยเป็นเส้นเส้นเลยเส้นเสี้ยนเส้นเสี้ยนนั้นครับแต่นี่ของแท้นี่ของแท้ดูครับ นี่ครับมันไม่มีเนาะนี่ครับดูเส้นเสี้ยนนะครับ นี่ครับถ้าน้องถ้าน้องเห็นเนื้อตัวเหรียญหรือเนื้อเหรียญน่ะถ้าเป็นแบบเนี้ย เนาะโค้ดผมก็ไม่ต้องดูเลยเนาะครับเพราะว่ายังไงปลอมมันก็ปลอมไม่ได้ครับผมเนาะตรงนี้ครับผมเนาะแค่ตรงนี้เนาะครับผมเนาะ เนาะแต่ว่าถ้า บางคน พิจารณาไม่ถูกก็ ก็ลองลองดูหลายๆจุดครับผมลองดูหลายๆจุดเนาะเผื่อฟุกไปตามโน้นตามนี้เนาะช่องนั้นช่องนี้เขาขายถูกเนาะครับผมเนาะก็ลองดูตัดสินใจดูครับเนาะ นี่ครับสวยงามครับผมอันนี้คือเดิมๆครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดิมๆมาจากวัดเลยนะครับผมเนาะมาจากออกเลยก็ ประมาณ เฮ้ย เออปีหกตอนนี้ก็ห้าปีหกปีน่าจะประมาณนี้เนาะครับผมเนาะ ก็ไม่แน่ใจน่าจะปีห้าเก้าหรือหกศูนย์หกหนึ่งเนี่ยน้องก็จำไม่ได้เนาะครับผมเนาะจำไม่ได้ <laughs> น้องก็กราบขออภัยในข้อมูลแต่สร้างน้อยครับสร้างน้อยไม่ต้องกลัวครับเรื่องสร้างครับผมเนาะนี่ครับสวยงามเนาะอันนี้เหรียญแท้แน่นอนครับผมเนาะ สวยงามครับที่น้องกล้าการันตีว่าแท้ก็น้องคือ หนึ่งของหลวงพ่อเครื่อง ซี เอ็น ซี แกะครับ <laughs> แกะแบบแล้วก็เป็นเครื่องมือทันสมัยหน่อยนึงนะครับผมเนาะที่ปั๊มนะครับได้มาตรฐานอะไรเงี้ยครับผมเนาะ มันก็เลยแบบความคมชัดความรายละเอียดพวกเส้นโศกเส้นเสี้ยนพวกอะไรเงี้ยพวกของปลอมเขาทำไม่ได้ครับพวกถอดแบบถอดอะไรไปอ่ะถอดแบบถอดพิมพ์เนาะมันทำไม่ได้ครับผมเนาะนี่ครับขอบตัดเนาะ ถ้ากล้องมันล็อกดีๆเนาะ เดี๋ยวถ้ามีทุนมีหนาๆนี่น้องอย่าหากล้อง ดีๆมาถ่ายให้พี่ๆดูเนาะครับผมเนาะนี่ครับขอบตรงขอบตัด ขอบตัดถ้าพูดถึงมีมีตามที่น้องบอกอย่างเงี้ยเนาะก็โอเคเลยครับเนาะเส้นทรงเส้นเสี้ยนนะครับขนาดขนาดส่องไม่ส่องกล้องไม่ลงกล้องก็เห็นนะครับพี่เห็นไหมเนาะ นี่ครับเนาะโดนแสงโดนอะไรครับก็เห็นครับผมเนาะถ้ายิ่งยิ่งเหรียญจริงนี่ตาเปล่าก็เห็นครับเนาะเส้นเสี้ยนแบบหนาๆตึ๊บเลยไม่ต้องส่องกล้องไม่ต้องลงกล้องครับผมเนาะโค้ดก็คมชัดเวลาตอกครับผมตอกเนาะไอ้ที่สำคัญนี่ตรงโค้ดเห็นไหม ไม่เป็นรอยไม่ไหม้เหมือนเหมือน เหมือนโดนความร้อนอ่ะเนาะ นี่ครับเนาะมันก็ถ้าของปลอมมันทำไม่ได้เนาะครับผมเนาะสีแบบนี้เนาะครับผมเนาะอีกอย่างหนึ่งครับผมเนาะก็ อันนี้ก็ของพี่เดชาเนาะครับเขาอันนี้ไว้เนาะครับก็แต่ของพี่เกิดพี่บี้เนาะเดี๋ยวน้องกำลังหาให้เนาะครับผมเนาะเดี๋ยว <laughs> เอาให้พี่เดชาก่อนเขาเขาจองเขา จ่ายตังมาเนาะครับผม <laughs> เขาโอนตังมาเนาะต้องกราบขออภัยครับพี่บี้พี่เกิดนะครับผมเดี๋ยวน้องหาให้ไม่ต้องกลัวครับผมเนาะสำหรับพี่บี้พี่เกิดครับผมสวยงามครับสวยงามอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะเนาะสุดยอดครับสวยๆอันนี้ก็ option ที่เขาแถมมาให้เขาแถมแต่ไอ เนาะเขาแถมแต่ พี่โค้งพี่โค้งมาเนาะครับผมพี่โค้งมาให้เนาะอันนี้ก็ น่าจะเป็นของหลวงพ่อปลุกเสกเหมือนกันครับผมเนาะหลวงพ่อปลุกเสกเป็นของหลวงพ่อปลุกเสกแล้วครับเนาะหลวงพ่อปลุกเสกแล้วก็แบ่งแบ่งกันไปครับผมเนาะพวกเศษๆเหลือๆเวลาทำตะกรุดทำอะไรเงี้ยครับผมเนาะก็จะนี่แต่ว่าจีวรนี่น้องน้องแถมให้ต่างหากเพราะว่าของเขาไม่มีมาเนาะ น้องก็แถมให้ พอดีมีไลน์เข้ามาน้องก็ขออภัยนะครับผมเนาะพอดีมีไลน์เด้งเข้ามา <laughs> น้องก็กราบขออภัยเดี๋ยวน้องขอตอบ เดี๋ยวน้องจะ ตอบทีหลังนะครับผมเนาะ โอ้สิบสามนาทีละนะเดี๋ยวเราจะมา ชมพระกิ่งเนาะโอ้ แต่เสียดายเสียดายมันดูใต้ฐานไม่ได้เนาะ แต่ก็ ไม่เป็นไรเนาะครับผมไม่เป็นไรแต่ก็ถือว่าดีที่ว่าเลี่ยมกรอบมาด้วยนะครับผมเนาะใส่กรอบมาสวยๆครับอันนี้ผิวทองแดง ผิวไฟนะครับ แดงๆเลยนะครับไอ้ข้างล่างนี้ก็จะเป็น ปลอกลูกปืน เอ้ยน่าจะเป็นทองแดงเหมือนกันมั้งครับเนาะ น่าจะเป็นทองแดงเหมือนกันครับผมเนาะเรื่องไอ้เขาเรียกว่าก้นเนาะนี่ครับก้นทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟครับผมสวยๆครับอันนี้เป็นพระกิ่งพระกิ่งซึ่ง เอาเหรียญ ซึ่งหลวงพ่อท่านได้เคยกล่าวถึงนะครับท่านได้เคยพูดไว้ว่า เหรียญจักรพรรดิ ไปใส่เนาะ <laughs> ขออภัยครับผมเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวน้องหามาคู่กัน ได้แล้วได้แล้วได้แล้วครับผมเนาะได้แล้วได้แล้วขออภัยที่เงียบไปครับผมโอ้ย เนาะพระไม่หล่นนะครับกรอบพอดีกรอบมันเกิดการ แตกหักมาเนาะตั้งแต่แรกครับผมเนาะ นี่ครับสองสองอย่างนี้เนาะที่หลวงพ่อได้กล่าวไว้ใน กลุ่มและก็ใน กับ ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนเนาะครับที่ว่ารู้เนาะที่ว่าไอ้ยุคต้นๆเนาะยุคที่ท่านสร้างเนาะคือท่านอยากสร้างคือว่าในชีวิตน่ะที่ท่านบวชเป็นพระท่านบอกว่าท่านอยากสร้างพระกิ่งหนึ่งพระกิ่งสอง เสเสมาจักรพรรดิครับผมเนาะที่สองเหรียญนี้ที่ท่านอยากสร้างและตั้งใจสร้างมากที่สุดครับผมเพราะว่า ท่านอยากสร้างเนาะ <laughs> เพราะว่าท่านอยากสร้าง สร้างน้อยครับอันนี้เป็นเนื้อสัตว์ไอ ซาตินเนาะครับผมเนาะทองแดงซาตินเนาะไอเนื้อล่างสุดสร้าง สามพัน เหรียญ คือหมุนเวียน หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญอีก หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนี่รู้สึกว่าจะฝัง ไว้ใต้ฐานพระหรือไงเนี่ยอยู่วัดคุณากรครับผมเนาะก็เลยมีหมุนเวียนในกลุ่มแค่ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญก็ถือว่าน้อยครับถือถือว่าน้อยนะครับก็ราคาก็ยังไม่ไม่ไม่สูงครับผมราคายังไม่สูงก็มีสองเหรียญนะครับที่ หลวงพ่อท่าน ตั้งใจสร้างเนาะแล้วก็ คล้ายๆว่าเป็นความ อยากอยากสร้างมากที่สุดเนาะในบรรดาพวกเหรียญพระเหรียญอะไรนะครับผมเนาะที่เป็นวัตถุมงคลนะครับผมเนาะ บอกบอกตรงว่าหลวงพ่อท่านตั้งใจสร้างทุกเหรียญทุกทุกอย่างแต่ว่าเพียงแต่ว่าคือความ เขาเรียกว่าอะไรอยากอยากสร้างเนาะอยากสร้าง <laughs> อยากสร้างครับผมเนาะเดี๋ยวนี้น้องมารีวิวใหม่เนาะน้องเคย ไอ้ลงรีวิวแล้วเนาะครับเดี๋ยวเดี๋ยวน้องลงมารีวิวใหม่เรื่องจักรพรรดิเนาะ ก็ราคาก็อยู่หลักพันอยู่นะครับก็สองสามพันได้อยู่ <laughs> เนาะสำหรับเรื่องราคาน้องขอบอกมั่งไม่บอกมั่งนะครับเรื่องราคาเนาะเพราะว่า อันนี้บางทีมันเกี่ยวกับหลายๆด้านเนาะครับผมเนาะหลายๆด้านอันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟครับผมเนาะ ลุงๆสวยๆครับผมโอ้ถ้าสีออกมาประมาณนี้ก็ไม่ต้อง พูดถึงนะครับเนาะอันนี้รับประกันแท้นะครับรับประกันแท้เนาะอันนี้รู้สึกว่าจะ แปดพันมั้งเนาะ ประมาณนี้ครับผมเนาะเนื้อทองแดง แปดพัน ครับผมเนาะพระกิ่งก็ถือว่าองค์ใหญ่อยู่องค์ ก็ถือองค์ใหญ่และสวยครับสวยเนาะ มีบุญบารมีน้องก็อยากจะเก็บไว้อยู่ <laughs> สวยสวยครับเนาะเป็นองค์เข้ามือองค์แรกเนาะแต่เสียดายเนาะอันนี้จะเป็นเสือตัวที่สองนะครับเสือตัวที่สองอยู่ใต้ฐานเนาะครับนี่จะเป็นเสือตัวนี้นี่ครับเสือตัวนี้ เสือโซ่ขาดครับผมเสือโซ่ขาดตัวที่สองนะครับผมเนาะเสือโซ่ขาดตัวที่สองก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆเสือตัวแรกครับผมแต่ตรงนี้เป็นโซ่ขาดครับผมเนาะแล้วก็ยันคนละตัวนะครับผมเนาะยันล้อมรอบคนละตัวครับผม นี่เอา นี่ครับสวยๆครับผมเนาะ ผิวพรรณ ผ่องใส ก็ถือว่าเขาเก็บผิวมาดีครับผมเนาะเก็บผิวมาดีก็ เขาได้ไปก็ น่าจะเตรียมกรอบเก็บไว้เลยครับผมเนาะเพราะสนงสนิมก็ขึ้นไม่เยอะครับผมเนาะก็สนิมเขียว นี่ครับเนาะ แต่ผิวทองแดงนี่โอ้สวยแจ่มเลยผิวไฟด้วย สวยๆครับสวยๆน้องชอบเลย <laughs> นี่ครับ นี่ครับแล้วมีจุดจุดอันนี้เขาตอกล็อกล็อกพระไว้มั่งเนาะอันนี้เขาจะตอกตรงนี้ด้วยครับเนาะอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับเป็นตอกตอกเป็นอ๋อตอกชื่อ ฉันฉันทสาโรอ๋อจุดนี่ไม่ใช่ตอกล็อกนะครับเป็นไอเขาเรียกว่าตัวอักษรเนาะตัวอักษรที่สะกดเนาะตัวสะกดของ ไอภาษาบาลีใช่ไหมครับเนาะ ฉันทสาโรเนาะครับผมอ๋อจุดจุดนี่จุดนี่ <laughs> เนาะเออใช่ใช่ เพราะว่าถ้าถ้าไม่จุดนี่มันมันไม่ใช่ฉันทสาโรเนาะ มันก็ชนะใช่ไหมนะครับ นี่ครับบอก ข้างในนี่ไม่แน่ใจว่าจะมีมวลสารน่าจะมีอยู่ครับน่าจะมีมวลสารอะไรอยู่เนาะเดี๋ยวน้องไปศึกษามาดูใหม่ อันนี้น้องก็ตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นเหมือนกันครับผมเนาะนี่ครับเนาะสวยๆ <coughs> สวยงามครับสวยงามสวยงาม โอ้ซุ้มก็สวยครับผมเนาะ สวยครับบางคนไปเลี่ยมทองเลี่ยมอันนี้ก็สวยครับผมเนาะสวย สวยครับ ก้นทองคำก็ยิ่งสวยครับเนาะเห็นแต่ในรูปเนาะ <laughs> ตัวจริงผมก็ไม่เคยเห็นอันนี้ตัวจริงน้องก็เพิ่งได้มาครั้งแรกเหมือนกันครับผมเนาะกับ ไอ้ พระกิ่งรุ่นนี้ครับผมเนาะ ก็สวยงามครับสวยงามเนาะก็ขอบคุณ พี่เดชาด้วยครับเนาะที่อนุญาตให้ทำคลิปนะครับผมเนาะก็ ที่น้องเอามาทำก็เพราะว่า เข้ามือ องค์แรกเนาะน้องก็อยาก อยากจะ เอามาลงให้พี่ๆดูนะครับผมเนาะก็ ถ้าท่านไหนสนใจก็ อันนี้ก็ประมาณตีไปนี่อย่างละ แปดพัน ครับผมเนาะตีไปก่อนเนาะครับผมเนาะ <laughs> เดี๋ยวเรื่องราคาได้มาเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะน้องได้ถูกน้องก็ปล่อยถูกเนาะถึงน้องถึงน้องตีไป แปดพัน แต่ว่าคือน้องตีเผื่อครับผมน้องตีเผื่อตีเผื่อไว้เนาะแต่ว่าถ้าพูดถึงราคา แปดพัน ก็หาได้เลยครับผมเนาะหาได้เลย <laughs> หาง่ายครับประกาศรับซื้อนี่มีคนขายปั๊บอยู่ <laughs> แปดพัน เนี่ยเนาะก็น่าจะมีคนขายครับผมเนาะคนที่ถือไว้อาจจะ ใจดีแบ่งก็ได้เนาะ แปดพัน เนี่ยครับแต่ถ้าราคาฟุกๆหน่อยก็จะอยู่ประมาณ หกเจ็ดพัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณตีไปประมาณนี้ครับตีไปประมาณนี้ครับก็ถ้าฟุกๆหน่อยครับผมเนาะก็แล้วแล้วแต่ครับผมแล้วแต่ช่วงจังหวะช่วงบางทีใครอยากขายอยากปล่อยแล้วก็ต้นทุนเข้ามาเท่าไหร่เท่าไหร่เนาะครับผมเนาะมันมันก็ไม่มันไม่มีราคากลางครับผมกับสำหรับพระเครื่องเนาะครับผมเนาะ สำหรับพี่บี้พี่เกิดเดี๋ยวน้องหาให้น้องกำลังหาให้อยู่นะครับผมเนาะอาจจะเป็นรอบเดือนหน้าจะได้ห้อยคอแน่นอนครับผมเนาะน้องรับประกันสำหรับเสือตัวแรกนะครับผมเนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้น้องก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมเนาะก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้น้องด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจเป็นสปอนเซอร์ให้น้องครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านขอบคุณครับ